อืม ทุกคนวันนี้พามากินยำหนุ่มจีนจ้าแม่ตาทำเองนะผมเติบเลยจะกินมากมายทุกคนค่ะใส่หมูยอใส่ไส้กรอกแดงซึ่งก็ไข่ต้มซึ่งก็นี่ทุกคนเรียกว่าไปลาดนัดได้หนังก้อยมาซึ่งก็นี่ ก้อยอะไรนี่ก้อยหรือหมูไม่รู้ทุกคน <laughs> กินกันเลยมาเร็ว นี่ขออนุญาตกินกับมือหน้าล้างมือแล้วทุกคนเนอะนี่ อ๋อ อืม อร่อยนะ อืม นั่งไป อืม ยังด้วย อืม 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 คุ้มไหมนะ เส้นหนุ่มจีนอบแห้ง อืม มาเลย อืม มาเขือเทศ เป็นฝีมือตัวเองอะทุกคนซึ่งมันร่อยมากๆอันนี้อะไรอะหมูเปรี้ยวเหรอ น่าจะหมูเปรี้ยวน่าตาซื้อมาจากร้านนัด อืม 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 รีบรี <laughs> รู้เนอะ อืม มือนี่ยางร่อย อืม อืม ใบกรูด อืม ฟินเลยอ่ะทุกคน อันนี้หมูเปรียวก็อร่อย หืม อืม กินกับแม่ แม่ว่าไม่เข้ากล้องวะ ร่อยไหมฝีมือหน่อย ร่อยนะ เออ ถ้ากินหลายๆคนวันนี้ร่อยวันนี้ไหมนะ อืม ใครอยากทุกคนไปจัดเลยนะ ยำหนุ่มจีนใส่หมูยอใส่ไส้กรอกแดงใส่ถั่วฝักยาวซึ่งก็ฟานหอมใหญ่ใส่น้อยๆเท่านั้นเนี่ย ใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะ ร่อยทุกคนนะ เจอกันไม่คลิปหน้านะกินก่อนนะ